มีหลายคนที่บอกว่าเลี้ยงควายอุทัยต้องใจเย็น
ครับ
กี่ปีถึงจะโตครับ
สามปีครับ เมื่อเล็กๆอ่ะจะจะดูไม่รู้ว่าโตหรือไม่โตถ้าเลี้ยงควายใหญ่
ครับ
ต้องใจเย็น
วันนี้ก็อยู่กับลุงกำนันเนาะ
ครับ
ครับ จากที่หลานๆไม่ได้มาสัมภาษณ์ก็พักใหญ่ๆเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ถือโอกาสเลยเพราะว่าควายเข้าคอก
ครับ
จะได้เห็นควายพันธุกรรมที่ดูได้ทั้งหมดเลย
ครับ วันแรกๆสมัยก่อนก็ คิดว่าวัวใช่ไหม วัวบาบาซินเนี่ย ที่มาทับหมัวไทยแล้วก็มันใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ก็ไปเจอพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งคือเจ้าหมู ที่ครั้งแรกเลยมันใหญ่มากเลย
อืม
เราก็คิดได้ก็คิดแล้วว่า
ครับ
ถ้าเรามันผสมกับควาย มันก็ต้องใหญ่แบบวัว ก็ตัดสินใจซื้อ
ครับ
ซื้อเจ้าหมูมา อ่าปีนั้นก็ประมาณสักปีสี่ศูนย์
ครับ
ซื้อมาก็ ที่ซื้อมาแม่พันธุ์เราก็สำหรับตัวประมาณเล็กๆนะ
ครับ
มาก็มาปรับปรับกับแม่พันธุ์เรา ก็เริ่มโตขึ้นเราก็คิดว่าไปถูกทางแล้ว ว่าเราซื้อพ่อควายใหญ่มาผสมควายเล็กแล้วให้มันใหญ่ขึ้น
อืม ตอนนั้นพศ
พศ อ่าเริ่มแรกก็ปีสามห้า
โห
สามห้าก็เริ่มเลี้ยงควายธรรมดามาแล้ว ก็มีแม่พันธุ์ระดับร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบมา อ่า ตอนนี้มันมันก็เริ่มคิดคิดได้มาก่อนก็วัว อ่าแล้วก็ อ่ะไปเจอพ่อพันธุ์ ตัวนี้ใหญ่มากเจ้าหมูนี่นะ สูงก็น่าจะ สองเมตรเลยนะประมาณร้อยแปดสิบกว่า น้ำหนักมันก็ตันแปดณตอนนั้นนะ
ครับ
เราก็พัฒนาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ อ่า คิดว่ามันต้องใหญ่ แล้วมันก็ใหญ่จริงๆแล้วก็มากระทั่งปัจจุบัน ควายแล้วก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้น พอเจ้าหมูเสร็จก็มีเจ้า ไปซื้อของ ที่ น้อยอย่างมา ตอนนั้นก็ไปซื้อพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง ชื่อเหมือนพ่อเจ้าแสนนะนะ อ่า ตอนนั้นก็ควายมันก็ใหญ่มากนะซื้อซื้อมาแทนเจ้าหมูอะ เป็นตอนนั้นเป็นเหล่าก็เราก็ไม่รู้ว่าเหล่ามาจากไหนนะแต่มันก็ใหญ่ สมัยก่อนมันก็ไม่มีเหล่ามีกอแล้วก็ใหญ่ตัวไหนก็ ซื้อตัวนั้นมา คือหลังจากนั้นก็ไปซื้อเจ้าหนุ่ม
ครับ
เจ้าหนุ่มนี้ก็มา เริ่ม เจ้าหนุ่มนี่ก็เป็นลูกของทองสุขลาดยาว
อืม
อ่าเจ้าหนุ่มนี่ก็เป็นพ่อของ อ่าลุงเพชรพ่อบุญมีพ่อเจ้าทอง เจ้าหนุ่มเนี่ย มันใหญ่มากเลยเป็นของเหล่าของตะแก่ระยาวทีนี้ต่อมาเราก็เลี้ยงมาเรื่อยเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ เหมือนตอนนี้ก็เอาเจ้าคชสาร ขึ้นมาแทน แทนพ่อที่ที่เรา เจ้าทอง คชสารนี้ก็ น่าจะสูง ใกล้ๆเมตรแปดสิบหรือเลยเมตรแปดสิบไปแล้วณตอนนี้นะ
อืม ครับ
แต่นี้ลูกมันก็ยังยังลูกมันเพิ่งจะ เริ่มโต เพิ่งจะประมาณสองปีลูกเจ้าคชสารเนี่ยยังไม่เลยสามปี
อืม ครับ
เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะใหญ่อลังการขนาดไหนแต่ก็มีตัวหนึ่งแล้วที่ขายไปกำแพง อ่าตัวนั้นมังกรทอง
อืม
ตัวนั้นขายไปหกล้าน
ครับ
ลูกของคชสารเนี่ย
โอ้ครับ
อ่าตัวนั้นก็น่าจะอลังการนะอยู่ประมาณสองขวบกว่า ก็ขายไปที่เมืองเลยตัวหนึ่ง ลูกคชสาร
ครับ
อันนั้นขายไปตอนนั้นก็สิบเดือน ตอนนี้น่าจะประมาณสักขวบครึ่ง
อืม
อยู่ที่เมืองเลยวังสะพุง
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นแม่
ครับ
แม่คชสาร อันนี้ก็น่าจะประมาณสักสิบกว่าปีตัวเนี้ย
ลูกทั้งหมดอยู่ที่ไหนยังไงเอ่ยครับ
ลูกก็อยู่เมืองเลยตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อยู่พิษโลกตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อยู่ตรงทุ่งนาอุทัยในตัวหนึ่ง
ครับ
ลูกนะ แล้วก็อยู่ตรงทับทันในตัวหนึ่ง
ครับ
ที่เหลือก็อยู่ในตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวเมียตัวนึง
อ๋อ อ๋อ
ลูกของตัวนี้นะคือแม่พันธุ์ที่ที่มันให้ลูกนิ่งแล้วถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาก็ชัดเจนเลยว่าลูกตัวนี้จะต้อง อ่าดีลูกมันยังไม่ได้อายุลูกมันประมาณ ลูกตัวนี้นะประมาณสัก อ่าหกเจ็ดเดือน
ครับ
แล้วก็จะรอได้ขวบก่อนถึงจะแบ่งขายไปลูกตัวนี้
คนมาทีหนึ่งนี่จะได้ควายมากี่ครั้ง หรือว่ารู้จักกับคุณลุงกำนันกี่ครั้งถึงจะได้ควายตัวหนึ่ง
ก็หลายครั้งอยู่นะ มาเป็นสิบครั้ง
ขอข้างๆได้ไหมครับ ตัวนี้คือเป็นลูกตัวไหนครับ
อ่าตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่เดือน
แม่เดือนอยู่ตรงไหนครับ
ตัวโน้นครับโน่น ที่
แม่เดือนที่อยู่ตรงข้ามตรงนี้เลย
อ่าอันนั้นครับที่ให้ลูกใหญ่ๆ
อ่าขออนุญาตดูแม่เดือนก่อนนะครับ
หลาย อ่าได้ครับ
แม่เดือนอายุกี่ปีแล้วครับ
ก็น่าจะยี่สิบปีแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ที่ให้ลูกดังๆเลยก็ตัวนี้ตัวนี้ก็ลูกลูกตัวแรกก็อบตฤทธิ์ แม่แม่แอร์ของอบตฤทธิ์ที่มีชื่อมีเสียงก็ลูกตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
ที่เขาเกิดมีควายใหญ่ได้ก็เพราะลูกตัวนี้ อบตฤทธิ์นะ
อ่ะ อันนี้คือแม่อะไรนะครับ
แม่เดือน
แม่เดือน
ครับ
ไม่เห็นหน้า
อ่า
เอาประมาณนี้ก็พอ
อ่าลูกแม่เดือนนี่ก็
อ่า
ที่เขาซื้อไปเนี่ยตรงตรงตรงเนี้ยก็ตัวก็สี่ล้าน
ไล่ทุกตัวได้ไหมครับว่าไปอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
อ่าที่ขายไปอยู่สุโขทัยที่ว่า อ่าตัวผู้
ครับ
ตัวนั้นก็น่าจะหลายล้านอยู่ตัวนั้นใหญ่ อายุประมาณสามปี ตัวสองปีก็อยู่ที่ตรงหนองยะนางเนี่ยที่คุณนัน
ครับ
อ่าแล้วตัวตัวนี้ตัวล่าสุดก็อยู่นี่เพิ่งจะได้ประมาณสัก สี่ห้าเดือนตัวเนี้ย
ความสูงนะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบได้ไหมครับ
ได้ครับตัวนี้เมื่อเมื่อสาวๆก็ใหญ่สุดเนี่ยก็เป็นควายตะแกะลัดยาวตัวเนี้ยควายเก่าเขาเลย
ลูกนี่ตัวผู้ตัวเมียครับ
ลูกตัวเมีย
เป็นลูกของ
ลูกคชสาร นี่คชสาร
วัยกี่ปีแล้วนะครับ
หกปีเต็มแล้วหกปีเศษแล้ว
นี่จะเต็มควายหรือยังครับนี่
ยังครับต้องอีกปีต้องเจ็ดปีถึงจะ
จะไปอีกอยู่
หยุดโตควายนะ ลูกก็ดีทุกตัวนะ
ครับ
ก็ไม่ค่อยพลาดลูกแต่เรามันยังไม่ได้อายุท่านเอง
อืม
ลูกสูงใหญ่ทุกตัว
มีหลายคนที่บอกว่าเลี้ยงควายอุทัยต้องใจเย็น
ครับ
กี่ปีถึงจะโตครับ
สามปีครับ สองปีขึ้นไป
มันจะมาเลย
ครับมันจะมาเลย เมื่อเล็กๆอ่ะจะจะดูไม่รู้ว่าโตหรือไม่โตถ้าเลี้ยงควายใหญ่ ต้องใจเย็น
ครับ
สมัยก่อนผมก็อย่างว่าใจร้อนลูกจะหนุ่มนะ คิดว่ามันไม่โตพอมันได้อายุอ่ะ มันใหญ่หมดเลยเสียดายเราขายพ่อมันไวไป
อืม พ่อไปไหนนะครับ
ตอนนั้นก็ขายขายน่าจะไปจีนเนี่ยนะตอนนั้นนะ จะหนุ่มนะ
ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
อันนี้น่าล่าสุดก็น่าจะประมาณร้อยแปดสิบ ไม่ไม่ขาดแปดร้อยแปดสิบนะ
จากแม่ควายสูงเท่าไหร่นะครับ
จากแม่ควายสูงประมาณร้อยหกสิบร้อยห้าสิบห้าเนี่ย
จากพ่อควายอยู่ที่
ร้อยเจ็ดสิบสอง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเลาะไปดูฝั่งโน้นลูก ลูกของเจ้าทองไปดูของแม่เจ้าแสน แต่ละยาวนะ
ฝั่งนั้นแหละครับ
อยู่
แม่ควายฝั่งนั้นคือลูกของใครแม่ตัวไหนครับ
อ๋ออันนี้ก็ลูก อันนี้ก็เป็นลูกเจ้าทองทั้งนั้น ฝั่งอันเนี้ย ตัวนี้สี่เดือน
พอบอกเรทราคาได้ไหมครับว่ามีคนขอจองไปเท่าไหร่ยังไงเอ่ย
ก็ ก็เขาก็จองจองหลักหนึ่งหนึ่งกิโลขึ้นไป
โอ้
ตัวเมียนะ
ครับตัวผู้ล่ะครับ
ตัวผู้ก็อยู่ประมาณนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลหรือต่ำกว่าหนึ่งกิโลแล้วแต่แต่ความสวย
ล่าสุดแม่ควายที่มีอายุกี่ปีที่ไม่สนตะพายอยู่ในคอกครับ
ยี่สิบกว่าปีครับ ไม่ไม่
ไม่สนตะพายเลย
ไม่ไม่เคยสนเลย
มันเคยวิ่งหนีไหมครับ
ไม่หนีครับ
ไม่หนีเลยเนาะ
มันก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่อย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
คือไปไหนไปกันมันจะไปเป็นกลุ่ม
อันนี้คุยให้หลายๆฟังหรือยัง ตัวนี้ครับคุยหรือยังครับ
อ๋อตัวนี้อย่างครับตัวนี้ก็เป็นลูกของ แม่นุ่นนู่นอยู่คอกโน้น
ครับ
แม่นุ่นตัวนี้ก็เป็นพี่เจ้าแสนลาดยาว
นี่แม่นี้อายุกี่ปีนะครับ
อันนี้ก็อายุน่าจะประมาณสักสิบกว่าปีตัวเนี้ย
ไม่สนตะพาย
ไม่สนสบาย
โหน้ำนมเยอะมาก
ครับ
อันนั้นลูกตัวไหนนะครับ
อันนี้ก็ ลูกคชสารนะครับ
มีชื่อไหมครับ
ไม่มีครับ
<laughs>
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ อันนี้แม่นุ่นครับ
ครับ
เป็นแม่ของเจ้าแสนลาดยาว แสนอยู่
อืม
นี่ครับ
แม่นุ่นนี่สูงเท่าไหร่แล้วครับ
น่าจะประมาณสักร้อยห้าสิบกว่าร้อยหกสิบน่าจะได้อยู่
อืม แต่ดูในเรื่องของความงามนี่คือเนี่ยคือในแบบสไตล์ของ
ใช่เพิ่งเพิ่งจะขายลูกไปที่เมืองเลย
โอ้ แม่นุ่นได้ลูกกี่ตัวแล้วครับ
ก็น่าจะประมาณสักสิบกว่าตัวมาแล้ว
พื้นที่การเลี้ยงควายแปลงหญ้าทั้งหมดแทะเล็มกี่ไร่ครับ
ประมาณสักสองร้อยไร่
ทำไมต้องทำเยอะให้ขนาดนั้นครับ
คือเราไม่ได้มีแปลงหญ้าตัดนะเราปล่อยแทะลงแปลงหญ้าเลย คืออย่างเราตัวน้อยแล้วเราไม่ ไม่ได้ อ่าไม่ได้ตัดบริหารจัดการยังไงนะ คือเราคนน้อยอะไรเงี้ย
คนน้อยก็คือจำนวนของคนทำงานนี้น้อย
ใช่ครับแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลา
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นบัวบานเป็นแม่ของอัศวินตัวนี้
ครับ อ
อืมอืม
ืม
แล้วตัวโน้นก็เป็นพี่สาวของอัศวินบัวแดง
อ
ลูกเจ้าทอง
ืม อุ้ยลูกน้อยสองตัวนี้เป็นลูกของใครครับ
ก็เป็นลูกของบัวแดงตวงแล้วก็ลูกของ บัวบานตวงหนึ่ง
พ่อตัวไหนครับ
คชสารครับ
ตัวผู้ตัวเมียครับนี่
ตัวผู้ตวงตัวเมียตวงหนึ่ง ลูกของบัวบานเป็นตัวผู้
มีเจ้าของหรือยังครับ
อ๋ออย่างครับ
แม่อัศวินล่าสุดตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
ก็น่าจะประมาณสักสิบปีได้มั้งเพราะว่ามันอ่อนกว่าตัวตัวพี่สาวตัวนี้มัน
อืม
เป็นตัวพี่ของขุนศึก
ครับ
อ่าขุนศึกเป็นตัวสุดท้าย
ลูกทั้งหมดอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ตัวนี้ก็อยู่ที่ อ่ามันตายไปตัวหนึ่งแล้วก็นี่อยู่เนี่ยสองตัวนี่ไงลูกลูกก็
ครับ
ลูกก็อยู่หมด
อืมอยู่หมดเลย
ครับ
จะไปก็คืออัศวินตัวเดียว
อ่าสวิตตัวเดียวก็บัวขาวมันไปตายจ้ะ
อืม
ลูก อันนี้ก็เป็นลูกของเจ้าทองที่ขยักไว้คู่หนึ่ง
โอ้ไอตัวเล็กๆที่อยู่นี่แหละครับหน้ากล้องนี่ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นตัวนี้ก็เป็นน้องคชสารขยักไว้มันเพิ่งได้ตัวเมียตัวเดียว
โอ้ นี่น้องคชสารครับ
ครับ
กี่ปีกี่เดือนแล้วครับ
อันนี้ก็ประมาณสักขวบกว่าขวบครึ่ง
ความสูงน่าอยู่ประมาณร้อย สี่สิบห้า
แล้วน่าจะร้อยสี่สิบห้าประมาณนั้นแหละ
แถวๆนี้เนาะครับเนาะ
ครับ ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าทอง
ครับ
ที่ขยักไว้สองตัว
อ๋อตัวผู้
ตัวผู้ครับ
แม่แกตัวไหนครับ
แม่อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อคอกสุดฝั่งนู้นเลย
ครับ
ครับ อายุกี่ปีแล้วครับ
อันนี้ก็เกือบสามปีแล้วครับเนี่ย
อืม ควายพ่อพันธุ์อยู่ด้วยกันนี้มันจะมีปัญหาไหมครับ
ไม่ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับมันก็อยู่ด้วยกันได้
มันกำลังโตเนาะมันกำลังมีโครงสร้างที่สูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ
ครับ ครับกำลังกำลังเริ่มโต
มีคนมาขอแบ่งไหมครับ
ก็มีครับ
แต่ก็ไม่ได้ให้
ก็จะยังไม่ได้ให้ก็อยากไว้สองตัวไว้ดูก่อนว่า
อืม
จะเป็นยังไงก็จะลองไว้คู่หนึ่ง
พอมีพอมีระยะเวลาไหมครับถ้าอยากจะได้จริงๆ จะอยู่ประมาณจะอยู่ประมาณอายุกี่ปีถึงจะ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวสักสามปีกว่าก็
มีตรงนี้ครับ
ก็มีคนเขาก็มาจีบจีบไว้ตัวนึงตัวเนี้ย
อ๋อ
เขาจะไปทำพ่อเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
คนเลี้ยงควายถ้าลองได้มีอนาคต ที่เลี้ยงควายมาแล้วมีพื้นฐานแล้วอะ เราอาศัยความอดทน อยู่ได้ครับ
ที่บอกว่าควายมันถูกมันแพงนี่มัน มันเป็นยังไงครับ
ก็ไม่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 ต้องเกี่ยวกันเรามีต้นทุนแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นต้นทุนใช่ไหมมันไม่ได้เราไม่ได้ลงทุน
ครับ
มีแต่กำไร เราขายหนึ่งตัวก็เป็นกำไรทั้งนั้น คนต้องคิดอย่างนั้น
อืม
สมมติเรามีแค่แม่เดียวนะพอแม่ออกลูกปั๊บ อันเนี้ยกำไรแล้วอย่างนี้เราเราพูดถึงคนธรรมดาก่อนเลยที่เลี้ยงควายธรรมดา
ครับ ครับ
เราคิดไปเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย แม่ออกลูกมาตัวเนี่ยสามหมื่นใช่ไหม
ครับ
อ่าสามหมื่นก็แม่ยังอยู่ สองแม่ก็หกหมื่นแล้ว ตัวแม่ก็ยังอยู่เราอย่าคิดว่าเรา ควายถูกควายแพงอ่ะ อย่าไปคิดมัน ถ้าเราควายน้อยอ่ะเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เราสามารถ เก็บหญ้าเก็บฟางได้เอง ไม่ต้องไปมีมูลค่าเพิ่มเพียงแต่ มีต้นทุนคือมีควายตัวหนึ่งเนี่ยสมมติมีควายตัวเนี่ย เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรแล้ว เก็บแต่กำไรอย่างเดียว แต่สมมติลูกเป็นตัวเมียเนี่ยพอสามปีออกลูกมาออกลูกออกลูก ไว้ก่อนผมก็เหลือสามแม่ท่านแน่ อันนี้เป็นลูกของบัวบานทั้งสองตัว น้องอัศวินตัวนี้เป็นน้องอัศวินน้องตัวรองอัศวิน
ตัวเมียทั้งคู่เนาะ
อ่าตัวเมียทั้งคู่
ครับสองตัวนี้มีคนมาไล่ราคาไหมครับ
ก็มีนะครับ
มีคนมาขอแบ่งบ่อยไหมครับ
บ่อย ตัวนี้เขาก็ให้ตั้งสามกิโลเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้
ทำไมไม่ให้เพราะว่าแม่ควายก็อยู่คอกครับ
คือเราก็ คือ <laughs> เราก็เก็บไว้เพราะว่าชุดนี้มันยังไงนะ มัน เราก็ พ่อแม่มันใหญ่แล้วก็เอาไว้เป็นต้นทุนก่อน
อืม อยากจะพัฒนาควาย จนถึงอายุกี่ปีครับคุณลุงครับ
ก็จนกว่าเราจะทำไม่ไหวอะ ถ้า
แต่ทุกวันนี้ก็ได้ทำเองไหมครับ
ทำเอง คือเราเราผูกพันกับควายอะ วันหนึ่งเราก็ต้องไปดูมัน ต้องไปดูตลอดเวลา ถ้าเรามีเวลาว่างก็จะไปดู
ไปดูแม่ควายอีกคอกหนึ่งครับ
ใช่ได้ ตัวนี้ก็เป็นเป็นแม่ที่ เป็นลูกของเจ้าหนุ่ม
ครับ
ชุดแรกๆเป็นน้องเป็นเป็นพี่บัวบานนี่แหละ
พอด โอ้ อันนี้คือแม่กับลูก
ครับแม่กับลูกหมดเลยเนี่ย อันนี้สองปีกว่า
ครับ
ๆแม่นี้ก็จะให้ลูกใหญ่หมด
ลูก ลูกตัวไหนครับนี่
นี่นี่ก็ลูกหมด
ลูกตัวผู้ตัวเมียครับนี่
ตัวเมียทั้งหมดเลย
ลูกคชสารไหมครับ
อ่าโคชสารครับ นี่ก็โคชสารสองปีเนี่ย อันนี้ได้ประมาณสักสองเดือน ตัวนี้จะโตเร็วมากแม่เนี้ย
แม่ควายประประมาณกี่ปีแล้วครับตัวนี้ครับ
อันนี้ก็ประมาณสิบห้าปีแล้วมั้งตัวนี้นะ
สิบห้าปี
ครับ อันนี้พอดีตัวนี้ก็ตอนแรกก็ขายไปแล้ว อันนี้เขาคืนก็ไม่ได้ขายเลย
ลาล่าขอถามได้ไหมว่าทำไมต้องคืน
คือเขาไปดูข้างๆรอบบ้านแล้วว่า ราคาหกหมื่นนะของเราสองแสนนะตอนนั้นนะนะ
โอ
เขาเปรียบเทียบกันว่าเขาไปซื้อหกหมื่นของเราสองแสนมันตัวเท่ากัน
้ โอ้
แล้วเขาหลังพอเขา เขาซื้อนั่นไปเปรียบเทียบกันเขาก็เสียดายแต่เราก็ไม่ขายแล้ว
โหกว่าจะได้พันธุกรรมของคุณลุง
ครับ อันนี้ก็เหมือนควายลอดเกตมา
อืม
เราก็ขายสองแสนกันนะ คือก็ญาติกันนั่นแหละอันนี้เขาเปลี่ยนใจเขาก็ไม่เอาเราก็ไม่ได้ว่าเขา พอเขาจะกลับมาเอาเราก็ไม่ขาย
ตัวเล็กๆที่คอกนี่ก็น่าจะเป็นลูกของเจ้าคด
อันนี้ก็คชสารเลาะมางี้เลยเนี่ย
ครับ มาดูตัวต่อเลย ครับนี่ก็ลูกของ
โคชสาร
ตัวผู้ตัวเมียครับตัวนี้ครับ
อ่าตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ครับ
แม่ควายนี่ประมาณ ร้อยห้าสิบขึ้น
อ่าตัวนี้ร้อยห้าสิบประมาณร้อยหกสิบตัวเนี้ย
เพราะว่าดูในคอกมัน มันลักษณะเหมือนมองไม่ถนัด
ครับ อันนี้ควายสามปีกว่ารุ่นเดียวกัน
โอ้ อันนี้คือแม่ควายสามปีแต่ทำไมสูงจังเลย
ครับสามปี ก็ตัวตัวนี้สูง
เป็นลูกใครครับ
เป็นลูกเจ้าทอง
ลูกเจ้าทองแต่มันดูไม่หมดเลยมันอยู่ในคอก
กับแม่ตัวนู้น ครับ
โอ้นี่
ตอนมันตอนนั้นเขามาให้ถึงแปดกิโลตัวนี้ตัวสาวๆอะ สาวมันจะอ้วนสวย
อืม
สาวบอกมีตัวเดียวก็ไม่ได้ขาย
โอ้ วันนี้ก็จะประมาณนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสแล้วล่ะก็จะเดินทางมาให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆเอาส่วนนี้แหละครับคืออะไรครับ
ได้ได้ครับ อ่ะ อันนี้ก็ควายที่มันคลอดลูกแล้วก็มากักไว้นี่นะครับ
อืม
ตัวนี้ของหลานมันมันมาเอามาทับ
อืม
มาผสมมาอยู่ด้วยกันที่จะผสม
ครับ สำหรับเย็นวันนี้เนาะอยู่กับทางคุณลุงกำนันครับ
ครับก็ยินดีนะครับถ้าใครจะมาเยี่ยมชม ก็ยินดีครับ
ครับ
ทางผมก็ ยินดีให้ความรู้แล้วก็ ให้คำแนะนำพี่น้องอยากได้อยากได้ความรู้อันไหนเท่าที่เราถ่ายทอดได้ ก็ยินดีครับ
ครับ
ให้คำแนะนำ การเลี้ยงควายก็ ถามว่าเป็นสิ่งที่ดี อ่าเป็นอะไรเป็น คนเลี้ยงควายแล้วได้เงินนะครับ และเป็นต้นทุนที่ไม่ต้องลงทุนต่อไปครับ
มีคำถามที่หลาล่าเคยถามไว้อยู่ สามปีที่ผ่านมา คนเลี้ยงควายในพศนี้จะจนไหมครับ
ไม่จนครับ
คนเลี้ยงควายในพศนี้จะรวยไหมครับ
รวยครับ
คนเลี้ยง ควายควายจะเลี้ยงคนไหมครับ
ควายเลี้ยงคนครับปัจจุบันนี้ควายเลี้ยงคนนะครับผมนี่ก็ควายเลี้ยงคน
พบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าพี่น้องครับ
ครับ